พินัยกรรมทำหลายฉบับได้หรือไม่ และผลจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ พินัยกรรมเป็นเอกสารสำคัญที่เจ้ามรดกทำขึ้น เพื่อแสดงเจตนาก่อนตายว่าจะยกทรัพย์สินของตนเองให้กับใคร เมื่อพินัยกรรมเป็นเอกสารที่สำคัญ ก็จะมีคำถามตามมาว่าทำไว้หลาย ๆ ฉบับได้หรือเปล่า เพราะบางทีอาจมีทรัพย์สินที่ตกหล่นไม่ได้ใส่ไว้ในพินัยกรรม จะทำอีกฉบับได้หรือไม่ ถ้ายังสงสัยกันอยู่ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าพินัยกรรมสามารถทำหลาย ๆ ฉบับได้หรือไม่ พินัยกรรมคืออะไร ก่อนอื่นเลยผมจะสรุปแบบสั้นๆว่าพินัยกรรมก็คือเอกสารที่เจ้ามรดกทำขึ้นเพื่อแสดงเจตนาเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือเรื่องต่างๆเผื่อตาย ซึ่งจะมีผลเมื่อผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตาย โดยในวันนี้ผมจะขอเน้นไปที่พินัยกรรมแบบพิมพ์ หรือแบบเขียนเองที่จะสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ว่าจะสามารถทำไว้หลายๆฉบับได้หรือเปล่า พินัยกรรมหลายฉบับทำได้หรือไม่ ถ้าเราเขียนพินัยกรรมขึ้นมาสักฉบับว่าจะยกทรัพย์สินของเราให้กับใคร เกิดวันหนึ่งเปลี่ยนใจไม่อยากยกให้คนนั้นแล้ว อยากให้คนอื่นแทน คำถามคือเราสามารถทำหรือเขียนพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมาได้เลยหรือเปล่า ถ้าเราดูกันที่กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับพินัยกรรม ไม่มีกฎหมายกำหนดว่าห้ามทำพินัยกรรมหลายฉบับ หรือให้ทำพินัยกรรมได้แค่ฉบับเดียว ประกอบกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1697 ที่วางหลักไว้ว่าถ้าผู้ทำพินัยกรรมไม่ได้แสดงเจตนาไว้ในพินัยกรรมเป็นอย่างอื่น และปรากฏว่าพินัยกรรมฉบับก่อนกับฉบับหลังขัดกัน ให้ถือพินัยกรรมฉบับก่อนถูกเพิกถอนไปในส่วนที่ขัดกับฉบับหลัง จะเห็นได้ว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1697 ได้มีการกำหนดเรื่องของการเพิกถอนฉบับก่อนฉบับหลังเอาไว้ ดังนั้นพินัยกรรมจึงสามารถทำไว้ได้หลายฉบับนั่นเองครับ แต่ผลของการทำไว้หลายฉบับจะเป็นยังไง เราไปดูส่วนนี้กันต่อได้เลยครับ ผลของการทำพินัยกรรมไว้หลายฉบับ เมื่อสามารถทำพินัยกรรมหลายฉบับได้ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าพินัยกรรมหลายฉบับนั้นเขียนไว้เหมือนกัน อาจจะงงใช่ไหมล่ะครับว่าที่เขียนเหมือนกันจะทำไว้หลายฉบับทำไม นั่นเพราะบางคนที่มีทรัพย์สินและทายาทเยอะ การทำพินัยกรรมไว้หลายฉบับเพื่อป้องกันทายาทบางคนที่อาจจะไปเจอพินัยกรรมแล้ว เห็นว่าตัวเองไม่ได้รับมรดกก็เลยฉีกหรือทำลายพินัยกรรมนั้นทิ้ง ก็เลยใช้วิธีทำไว้หลายฉบับและให้เก็บไว้แยกกัน หากอันไหนหายไปก็ยังมีอีกอันที่ใช้ได้ครับ โดยมักจะระบุพินัยกรรมอย่างชัดเจนว่าทำขึ้นกี่ฉบับและให้ใครเก็บไว้บ้าง ปัญหาก็จะอยู่ที่มีพินัยกรรมหลายฉบับแต่ว่าแต่ละฉบับเขียนไม่เหมือนกัน แบบนี้มีผลเป็นอย่างไร ผมแยกไว้ 2 กรณีครับ 1. พินัยกรรมฉบับหลังมีข้อความให้เพิกถอนฉบับก่อน กรณีพินัยกรรมฉบับหลังมีข้อความให้เพิกถอนฉบับก่อน แบบนี้ก็เท่ากับฉบับก่อนจะถูกเพิกถอนไปโดยไม่ต้องตีความอะไรอีก แต่ต้องดูว่าให้เพิกถอนแค่ส่วนไหนด้วยนะครับ จะทั้งหมดหรือบางส่วน ถ้าเพิกถอนทั้งหมด ฉบับก่อนก็จะไม่มีผล แล้วใช้ฉบับหลังเป็นพินัยกรรมที่ใช้บังคับกันจริง แต่ถ้าเพิกถอนบางส่วน ก็จะใช้ฉบับก่อนในส่วนที่ไม่ถูกเพิกถอนมาประกอบกับฉบับหลังนั่นเองครับ 2. พินัยกรรมฉบับหลังไม่มีข้อความให้เพิกถอนฉบับก่อน ถ้าพินัยกรรมฉบับหลังไม่มีข้อความให้เพิกถอนฉบับก่อน เราต้องกลับมาดูกันที่กฎหมาย ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 2697 กำหนดว่าถ้าพินัยกรรมฉบับหลังขัดกับฉบับก่อนให้พินัยกรรมฉบับก่อนถูกเพิกถอนไปเฉพาะส่วนที่ขัดกับฉบับหลังที่กฎหมายกำหนดแบบนี้ก็เนื่องจากมองว่าการทำพินัยกรรมเป็นการแสดงเจตนายกทรัพย์สินให้คนอื่นซึ่งเป็นคำสั่งครั้งสุดท้ายก่อนตายและอาจมีการเปลี่ยนใจได้กฎหมายจึงต้องการให้คำสั่งหรือเจตนาสุดท้ายสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องหยิบพินัยกรรมฉบับก่อนและฉบับหลังมาเทียบกันว่าตรงไหนขัดกันบ้างเช่นฉบับก่อนตกลงยกบ้านให้นาย A แต่ฉบับหลังเปลี่ยนเป็นยกบ้านให้นาย B แบบนี้เท่ากับฉบับก่อนกับฉบับหลังขัดกันกฎหมายกำหนดให้พินัยกรรมฉบับก่อนถูกเพิกถอนไปเฉพาะส่วนที่ขัดกันดังนั้นพินัยกรรมส่วนที่ยกบ้านให้นาย A ในฉบับก่อนจะถูกเพิกถอนไปบังคับใช้พินัยกรรมที่ยกบ้านให้นาย B นั่นเองถ้าขัดกันทั้งฉบับเลยแบบนี้ฉบับก่อนก็จะถูกเพิกถอนไปทั้งหมดครับแต่แน่นอนว่าการทำพินัยกรรมฉบับหลังให้มีผลเป็นการเพิกถอนพินัยกรรมฉบับก่อนๆพินัยกรรมฉบับหลังก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ทำให้ถูกต้องตามแบบพินัยกรรมฉบับหลังก็จะเป็นโมฆะพินัยกรรมฉบับก่อนก็จะมีผลใช้บังคับเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชอบความรู้หรือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของช่องเราไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆที่เรานำมาฝากทุกคนในครั้งหน้าด้วยนะครับหากใครมีปัญหากฎหมายก็สามารถปรึกษาได้ที่คอนแทคนี้เลยครับเพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหากฎหมายมีทางออกเสมอ